ปัดตัวเอาไปขายเอาไปกินเนี่ย
เอาไปกิน
ไปกินได้ก็คักคือเนี่ยถ้าพุ่นถุงบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ
แจ้งดอก
ปาแต่งดอก
แกนออก
โอ้วิธีแต่งดอกผักอีตูครับพี่น้องนะครับ บ่ตัดบ่ได้พี่น้องบ่ตัดเพิ่นก็ออกดอกแล้วเพิ่นสิตายนะต้องตัดกำลังงามเลยช่วงนี้
แต่ทำให้แต่ง
แต่งออกกำลังงามผักอีตูพี่น้องตอนซ้อนหลายพุ่นครับ
ดอกให้มันแตกยอด สีได้งาม
มันสิได้งาม พาบ่าวเขียวมาเก็บผักวันหยุดพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน
แต่งกระต่ายถึงได้
อันนี้มันบาซิลิกุมนะครับพี่น้องเนี่ยบาซิลิกุมโอ้กะเพราอยู่ เกิดแซมกันก็มีต้นนึงม่วงๆอยู่หั่นน่ะ หลายแล้วครับพี่น้องตะไคร้พร้อมจะปลูกแซมไว้ แล้วก็จะมาปลูกพร้อมพี่น้องมื้อนี้จะมาปลูกเพิ่มพร้อม จะมาปลูกต้นบักฮุง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นบักซีดาบ่าวน้อยได้มาจากนุ่มอุบลพี่น้องเพิ่นมาจากประเทศไทย ฝรั่งกิมจูครับพี่น้องจะเอาไปปลูกมื้อนี้ล่ะ ไอ้ฝรั่งปลูกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ว่าต้นบักฮุงจะเอามาปลูกพุ่นแต่งออกบ่าวเขียวว่า บ่แต่งบ่ได้มันสิตาย นะครับบางคนพี่น้องบ้านเฮาอาจจะบ่ฮู้นะครับพี่น้องเห็นมันออกดอกมันงามแล้วก็อย่าไปปล่อยไว้ครับพี่น้องแต่คิดว่าเฮาจะกินไปเรื่อยๆ เฮาต้องตัดตรงที่ว่ามันออกดอกนะครับพี่น้องตัดออกมันจะได้ปงขึ้นมาแตกใบไม้กินได้ตลอด แต่ว่าถ้าปล่อยให้ดอกเพิ่นแก่ครับพี่น้องนี่บ่ได้ ตายทันที ถ้าปล่อยให้ดอกเพิ่นแห้งเพิ่นแก่ต้นเพิ่นจะตายนะครับพี่น้อง นี่ หลายแล้วครับพี่น้องนี่เบิ่งครับ อันนี้เป็นใบกะเพรายูพี่น้องนี่กะเพรายูนี่แซมมาต้นหนึง อันนี้จะเป็น กะเพรายูเฮือนครับพี่น้องแต่เพิ่นเอิ้นบาซิลิกุมนะครับกินคล้ายๆกะเพราคล้ายๆบัวละพาครับปนกันตัวนี้ นะครับปลูกผสมผสานเลยครับพี่น้อง พอแล้วบ่พี่เดชต้นหนึงทั้งเนี่ย พี่ทางพี่แห้งใกล้สิแก่แล้วบ่เขียวบ่เป็นตัวออกบ่ มันบ่ไหวเนาะเอาไปก็ได้มันหลายกินบ่ทันพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย นี่ครับพี่น้องมันกินบ่ทันบัดนี้ถ้าบ่ได้มาตัดออกเนี่ย เพิ่นแก่แล้วก็จะตายครับพี่น้องถ้าบ่ได้มาตัดออกเนี่ยต้องตัดออกครับหลายโอ้นี่ครับพี่น้องเขาต้องตัดออกให้เพิ่นปรุงขึ้นมางามๆแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ก็วันหยุดพี่น้องเพิ่นเตรียมอุปกรณ์มาพี่น้อง มีต้นบักฮุง ต้นบักฮุงพร้อมครับสองต้นจะเอาไปปลูก เตรียมต้นบักฮุงสองต้นครับจะเอาไปปลูก ทางนี้เป็นข้างบักทั่วเก่าเบาหน่อยครับพี่น้อง ปีนี้ปลูกสองอย่างครับพี่น้องสำหรับข้างบักทั่ว ปลูกสองอย่างนะครับทางนี้จะเป็นแตงครับพี่น้อง ปลูกแตงครับพี่น้องแตงข้าง นี่ครับแตงข้างบ้านเฮากำลังขึ้นกำลังงามครับพี่น้อง จะได้มาถอนหญ้าอยู่ผมว่าเนี่ยนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเครื่องนี้จะปลูกแตงครับพี่น้องนี่ ครับ เครื่องนี้จะปลูกแตง เครื่องนี้ปลูกบักทั่วคือเก่าครับพี่น้องนี่ ต้นถั่วคือเก่า นี่ครับ ขึ้นแล้วขึ้นงามแล้วต้นบักทั่วนี่ น่าจะได้กินพุ่นละเดือนสิงหาพุ่นละติ คือตุลาพุ่นบุ กำลังงาม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นบัก ฝรั่งกิมจูพี่น้องฝรั่งกิมจูแล้วก็จะไปปลูกมะละกอนะครับ เดี๋ยวไปน้ำกันครับพี่น้องครับพี่ว่าจะเอาเข้าไปกลางก็ได้แล้วแต่เจ้า สัญญาณมันต่ำทางนี้ยันรถเบียดนะ เอายับขึ้นไปถึงสายอย่างสายนั่นก็ได้ เออนั่น
กลางเอ้า
เอา
นี่ยังคือเปียกเปียก
ตุ่มบ่เป็นหยังเนาะแหงงาม ยับเข้าไปอีกก็ได้
โอ้ตาหน้ามัน
ฮะ หูแมงกีซ้อนแล้วนะตายสิรอดบ่ล่ะแมงกีซ้อนตัวน่ะ นั่นละซื้อบักจกมันยับไปอีกโอ้ตัวสิได้มอง
โอ้ขี้เดียน
ขี้กระเดียนบ่ไปหยัง <laughs> ขี้กระเดียนแห้งงามเด้อแมงกีซ้อนบ่ได้ตายกินหาก
ตกปลาตกปลา
เอาลองเบิ่งเที่ยวก่อนมาปลูกที่นี่แมงกีซ้อนกิน นี่เขาต้องลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ บ่ต้องขุดเลิกดอกดินมันล้วนอยู่แล้วเหนียวอยู่แล้ว <laughs> โอ้มีขี้เดียนพร้อมงามแท้
โอเค
ไปจะฟ้าปลูกจะฟ้าปลูกเอาพี่ก่อน พี่ต้นหนึ่ง เราต้องหาสองต้นเนี่ย นะจกข้างแล้วโอ้เอาไปตบปลาเอาไหมเอาไหมเอาเก็บไว้ตัว หามึงไว้หามึงไว้ ตบปลาด้วยกันเลยโอ้ยหารสองเลยครับพี่น้องอย่าบอกอยู่ นี่ หารสองเลยไปขี่เดียนไปตบปลาพร้อมนี่ครับพี่น้อง ต้นบักฝรั่งกิมจูนะครับผมปลูกไว้นี่มาเบิ่งครับพี่น้องงามบ่ นี่ครับพี่น้องถือว่าผ่านครับ เอางุ้มไว้อย่างดีพี่น้องกันพวกไอ้หมูป่าพวกหมาจอกพวกเม่นนะครับมาเฮ็ด ครับ กันทุกอย่างพี่น้องกันล้มพร้อม แล้วก็กันแดดจังน้อยวันนี้จะแดดแห้งครับพี่น้องนี่ครับต้นยังบ่ใหญ่นมอุบลมาฝากด้วยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็จะปลูกตรงนี้ครับพี่น้องต้นหนึงต้นบักฮุง แล้วก็ คือแผนนี่ครับพี่น้องจะวางจะเอาตะไคร้มาปลูกรอบไว้รอบนอกพี่น้องบ่ให้เกิดหญ้าครับ นี่ครับตะไคร้ต้นหนึงก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตะไคร้เดี๋ยวจะเอามาปลูกรอบๆไว้นี่ พี่ต้นหนึงเอามาใส่พี่เบาเขียวคือว่า พี่ ปลายไม้นี่ ไปน้ำกันได้ดอกต้นฮุงกับต้นสีดา เป็นไดไก่บ่มันไก่กันโพดบ่ กับต้นสีดา ไก่บ่
ตัวสิไงพอดีต้นห้องตายก่อน
ต้นฮุงใจกว่านั้น <laughs> ต้นสีดาผมบ่ใหญ่ปานใด นั่นแหล้วนำเลยนั่นแล้วมาตรฐาน ใส่นี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ ต้นนี้เป็นตะงามนี่
โอ้ดินแม่เนาะ
ต้นนี้งาม
ดินล้วนดีพูดน่ะแต่ถ้าได้ปลูกกับหัวงามแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็จะ พามาปลูกต้นมะฮุ่งพี่น้องปลูกต้นมะฮุ่งแล้วก็จะปลูกตะไคร้อ้อมไว้นะครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้หญ้าขึ้นนะครับ หรือว่าเวลามีหญ้าก็จะได้มาถอนเอาพี่น้องจะบ่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มื้อนี้ก็มากับบ่าวเขียวครับพี่น้องได้ต้นฮุ่งมาสองต้น แล้วก็มาเบิ่งต้นบักทั่วต้นบักแตงที่ปลูกไว้ครับพี่น้องมาเก็บเอาผักอีตู ไปไว้กินครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องได้มาจากนุ่มอุบลครับ หนุ่มอุบลเพิ่นกลับไปพักพอดีก็เลยบอกให้เพิ่นนำมาฝากครับตะบ้านต้นหนึงจะมาปลูกไว้ต้นหนึงก่อน อันนี้ก็ปลูกได้อาทิตย์หนึงแล้วครับพี่น้องบ่ได้ไทยเบิ่ง ก็ถือว่าฟื้นนะครับเขียวงามอยู่ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องตอนช่วงแล้งลมมันแห้งครับตอนแล้งลมแห้งแล้วก็ ลมแห้งแล้วก็จะแดดแห้งจักหน่อยก็กันแดดซอยจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าแดดมาทางนี้กันไว้จักหน่อย เพราะบ่ให้ร้อนแห้งมันบ่คือบ้านเฮาครับอุณหภูมิ45 46องศานะครับ เพราะว่าต้นเพิ่นน้อยอยู่ก็ย่านเพิ่นตายนะครับพี่น้องให้เพิ่นติดก่อน ถ้าผ่านแรงนี้ไปได้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าผ่านปลูกต้นเดียวเดี๋ยวค่อยขยายใหม่นะครับ สำหรับฝรั่งกิมจูนะครับปลูกต้นเดียวค่อยขยายใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะทำการปลูกครับพี่น้องให้เบ้าเขียวเป็นคนปลูก ผมเคยมาปลูกแล้วอยู่นี่ครับพี่น้อง4 เทื่อ มันก็ต้นใหญ่ออกหน่วยแล้วพี่น้องแต่บัดนี้มันจะมีแมงกีซ้อนพี่น้อง แมงกีซ้อนมากินครับแมงกีซ้อนบ้านนี่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องตัวซ้ำนิ้วก้อยนะมันมากินต้นตายว่าได้กินหน่วย บัดนี้ก็เลยเอายาพี่น้องนี่เป็นยาครับ ยาขามดนะครับพี่น้องยาขามดขามดขาแมลง เอามาป้องกันเสียนป้องกันเสียนดินป้องกันในแมงกีซ้อนนะครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่าจะได้ผลบ่ เดี๋ยวปลูกตะไคร้แล้วผมก็จะว่านรอบๆไว้บ่ให้เพิ่นเข้ามาใกล้คือว่ามากินก็ให้ตายนะครับ นี่ครับพี่น้องทดลองเบิ่งครับพี่น้องปลูกหลายเทื่อแล้วบ่ได้กิน ต้นมะฮุ่งเอามีเบี้ยกะเพราพร้อมนี่นะโอ้ได้เบี้ยกะเพราพร้อมพี่น้องนี่กะเพราน้อยต้นหนึงปลูกใส่น้ำกันไปเลยพี่น้องนี่ครับต้นมะฮุ่งเบานครมันเพาะไว้พี่น้องเอามา2ต้นมาปลูกลองเบิ่งอยู่ข้างบนก็หลายครับเอาตะบูดปลูกไว้ นะครับแต่ว่าตรงนี้น้ำมันดีครับพี่น้องก็เลยลองมาปลูกเบิ่งเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับพี่น้อง เอาเบ้าเขียวปลูกนี่วิธีการปลูกพี่น้อง อันนี้สูตรเบ้าเขียวนะครับ อย่าเฮ็ดกะเพราเสียเด้อ มีกะเพราตัวหนึ่งนี่ โอ้ขอเอาดีเด้อบ่ได้หดน้ำมาลืมฟ้าวหลายบีบเอาบ่เป็นหยังดอก สูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้องเด้อ แต่ผมปลูกนี่ก็งามอยู่พี่น้องแต่บ่ได้กินหน่วย ออกหน่วยแล้วแมงกีซ้อนมากินต้นป้าดหักเต็มแล้วตัวนะ บางคนว่าปลูกสูงๆเพิ่นว่าได้ปลูกต้นหุงเฮ็ดโน้นๆไว้เพิ่นว่า แต่ว่าก็สูตรไผสูตรมันล่ะบ่ได้ว่ากันดอกเอาเลยตามสูตรเลย แต่ว่าบ่าวเขียวเพิ่นว่าต้นนี้งามแท้เพิ่นว่า บ่ไปหยังปลูกซะก่อนเดี๋ยวค่อยหาน้ำมาหด พอแล้วว่าส่ำนี้บ่
พอละ เดี๋ยวน้ำ
มาตรฐาน
เดี๋ยวน้ำก็หยดลงมันก็ทำเองของมัน
ง่ายๆพี่น้อง หดน้ำจัก2มื้อ หดน้ำจัก2มื้อหรือว่ามื้อเดียวก็ได้ อันนี้ฝรั่งกิมจูพี่น้องบ่าวน้อยปลูกไว้นะครับนี่ กสิล้อมไม่คือกันครับพี่น้องต้นมะฮุ่งเนี่ยเตรียมผ่ามาแล้ว บ่าวน้อยก็จะล้อมไว้คือกันกันแมลงกันเม่นกัน หมาจอกกันฟันนะครับบ้านนี้สัตว์ป่าหลายนะครับ หมูป่าพวกนั้นแหละครับล้อมกันไว้สักก่อนให้เพิ่นใหญ่ก่อนแข็งแรงก่อน นะครับ ปลาหักเนาะเต็มเลย
เต็มเลย
นี่บ่าวเขียวจัดการเลย โอ้ได้ขี้กระเดียนพวนน่ะใส่กระถางไว้เอาดินห้องก้นไว้ดอกนะ
ไปก็
ไว้ก่อนโอ้หาขี้กระเดียนพร้อมตบป่าบ่าวเขียวว่า นี่ดินมันเหนียวมึงนี่น้ำไหลก็มูนี่มันเป็นหัวน้ำนี่เนี่ย ต้นน้ำนะ มันค่อยมันจะไหลลงมานี่เบิด แต่เคยมาปลูกงามครับนี่เนี่ยงามแห้งอีหลี นี่งามแห้งอีหลีแต่ว่าบ่อนนี่
กินแค่
นี่ครับพี่น้องก็ที่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอตอนแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย แล้วค่อยมาชมน้ำกันเบ้าน้อยจะถ่ายให้ชมบรรยากาศตอนแล้วครับพี่น้องนี่ ตอนนี้คือปลูกต้นมะฮุ่งเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาตะไคร้มาปลูกแล้วก็จะล้อมไว้นะครับพี่น้องครับเราติดตามเราชมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยต้นมะฮุ่งสีดาต้นมะฮุ่ง อันนี้ตะไคร้พี่น้องไปเอามาแล้วก็เบ้าเขียว ปลูกเลย
ทางนี้บ่มีน้ำเป็น
นะ
นะครับ
น้ำบ่ฮอดบ่ปลูกไป นี่
เออ
ครับเสียบไปเลยง่ายๆพี่น้องเฮ็ดคือดำนานี่แหละ
เลย
มันคือดำนานี่แหละโอ้คือทีแท้กินได้บ่ล่ะ คือทีแท้กินได้บ่ล่ะ
เลยเขา
กินได้คือเขาดิเพราะว่ามันติดดิ
บ่ยากดอกมีผู้หย่อนให้อยู่
มีผู้หย่อนให้อยู่
ครับ
นี่สามเลยพี่น้อง มันหลายที่แรกว่าสิปลูกกันเดียว ว่าสิปลูกหัวเดียววันนี้มันหลายโพด มันหลายโพดใส่สามรถมันเกิดมาเต็มเลย น้ำบ่ฮอดปลูกฮอดนี่พอ ทั้งเทิงก็ปลูกเนาะ เพราะเขาที่ได้ไปหาน้ำมาหดจังหน่อยได้ปลูกมื้อแรกนี่
ตัวอย่างไม่แต่
ตัด
เปิดน้ำเป็น
ตัดใส่อย่างใส่เลยบ่
ก็เลยเปิดน้ำเป็น
นี่ครับพี่น้อง ตัดสั้นๆตัดสั้นๆปลูก นี่ครับที่แรกก็ว่าสิปลูกหัวเดียว หลุมเดียวหัวเดียวมันหลายโพดพี่น้องบัดนี้จะใส่สาม นี่ครับ ใส่สามเลย เพื่อตายน้ำนี่ เดี๋ยวน้ำมาหดจังหน่อยอยู่ครับพี่น้องมันจะแห้งจังหน่อย ตรงกลางเขาปลูกไว้นึงหลุมนึงเพียงนี่กลางนี่ นั่นละ มื้อนี้ก็มาปลูกกลางนี่หลุมนึงเพราะว่ามันหลายเด้อ เหยียบเลย ต้นนี้เหลือต้นนึง เพราะว่าบ่เห็นแพร่ไปใส่ไกลต้นไม้นั่นกลางหันอีกแถวถึงพร้อมมันสิบ่เบิด ปลูกไปเบิดเลยยับขึ้นไปถึงอีก นี่ครับพี่น้อง ผมจะปลูกเอียงๆจักหน่อยนะครับพี่น้องบ่ปลูกตรงนะปลูกตะไคร้ สูตรของผมนะครับ แต่ว่าสูตรผู้อื่นบ่ฮู้ครับพี่น้องนี่ จะเอียงแบบนี้ครับพี่น้องจะบ่ตั้งตรงครับเอียงเพื่อให้มันแตกหน่อขึ้นจังซี่จะได้เร็วครับพี่น้อง นี่ครับ ถมเลยเอียงข้างออก เดี๋ยวจะค่อยจะเอาน้ำมาหดครับ นี่ครับ เหยียบเลย บัดนี้เขาปลูกแถวทั้งนี้อีกเนาะ ปลูกอ้อมหันอ้อมให้เบิดเลย เนี่ยพี่น้องก็จะปลูกแบบนี้แหละครับ แล้วแต่คือว่าสูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง ของผมนี่ก็จะปลูกเอียงๆสำหรับปลูกตะไคร่นะครับ คล้ายๆปลูกกอไผ่นะครับพี่น้องจะบ่ปลูกตรงๆปลูกเอียงๆนี่ มันแห้งหม้องใดบ่มีน้ำเขาก็บ่ก้นไปสายยางบ่ถึง นะพี่น้อง ปลูกเอียงเพื่อที่ว่าจะให้มันแตกแหนงขึ้นเร็วครับพี่น้องกันตั้งตรงแหนงมันที่ขึ้นซ่าตั้งเอียงแหนงมันแทงขึ้นเร็วครับครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ปลูกต้นมะฮุ่งเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งต้นสีดาซื้อว่าพันครับพี่น้อง จะปลูกตะไคร้บ่เนี่ยปลูกตะไคร้อ้อมไว้บ่ให้หญ้าเกิดเดี๋ยวค่อยจะมาถอนหญ้าอ้อมๆเพื่อที่ว่าเวลาเพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้า มันจะได้บ่มาใกล้ต้นไม้นะครับพี่น้องนี่ครับ ก็ว่างๆก็หาปลูกของไว้กินครับพี่น้องบ่ต้องซื้อกินตะไคร้ก็มีกินครับอยู่เนี่ย บักสีดาก็มีกินบักฮุ่งก็มีกินนะครับ ถ้าเฮาขยันก็หาเฮ็ดไว้ปลูกไว้เวลาวันหยุดครับพี่น้องแต่ก็ฮ้อนจังหน่อยอยู่ ก็จะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วครับสำหรับมื้อนี้อากาศร้อนครับ เฮ็ดแล้วก็รอมื้อวันหยุดต่อไปก็จะมาเฮ็ดแนวอื่นหรือว่าเมาหญ้าไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยรอชมกันครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกลางกับบ่าวเขียวก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับเดี๋ยวจะปลูกตะไคร้มันแล้วกันครับ แล้วก็จะเอาน้ำมาหดพี่น้องน้ำมาหดก็จะได้ไปเบิ่งอย่างอื่นหาแนวกินแนวอื่นครับพี่น้องไปตบปลาเมื่อนี้บ่าวเขียวว่าไปตบปลาต่อครับพี่น้องครับ